ไปเบิ่งดิ อู้พ่อใหญ่นี่สิกินตับข่อย บักบ๊อบ อุ้ยคาร์ดเอเลี่ยน ข่อยคือเอเลี่ยน เออ หนาวปะ ไม่ยุ่ง ไปดูคนอื่นอีฟ้า เออ มีอะไรมั่งนะ อ๋อ เราจะกินเลย อะไรวะนะ มีอะไรให้ดูมั่งนี่ในโลกนี้นี่
ดูนี่นะทุกคน
ไปหาคนคน หยุดอย่าขยับ นี่คือการปล้น ปื๊ด เจ๊หง สวัสดีเจ๊หง อู้ไม่ใหญ่นี่สีดมดาคอย อู้พ่อใหญ่นี่สีดมดาคอย มีปิ้งหมูขายไหมวะ พี่ขอปิ้งหมูไม้ละจิ ผีหลอกเฮ้ยยังไม่ได้กินปิ้งหมูสักไม้เลยอะฮะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนั่นไงคนขายปิ้งหมู นั่นน่ะ ขอปิ้งหมู แท่งละยี่สิบหาฟึ่ง ฮะผีหลอก ฮะ ฮะ ยังไม่ได้กินเลย อุ๊แอะ อะไร นี่ อุ้ยอาตมาสาธุสาธุ เออไปไหนแล้วนะโอ้ยไม่ใช่แก สาธุสาธุสาธุพิมพ์บอกอาตมาดีกว่าน่าจะคุยไม่รู้เรื่อง สาสองสาธุ เดี๋ยว ขออนุญาตพิมพ์ก่อน โอ้ยหายไปไหนแล้วยังไปดูขาดีกว่า โอ้ คาร์ดเอ่ออะไรวะนี่ ฮะคาร์ดเจ๊หง เจ๊หง ฮะ ไปดูเพื่อนดีกว่า จะเชิญใครดี อืมเอ้ย หวัดดีวัน x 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 อ๋อเจอเพื่อนอีกหนึ่งใครวะ เอออุ้ยครูคิด ครูคิดเลื่อนไปเออ เจอ อ่ะช่างเถอะ โอ้ ไม่เอาโอ้ยเลื่อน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 ไปเลื่อนไปอุ้ยกัปปี้ โอ้ยครูคิดอีกแล้วไม่น่าแอดเลย ไม่ดูแล้วแมวแมวไม่ดูไม่เอา เอ้ยไม่ดูแล้วโอ้ย ปิด